ไฮโซน็อตไม่ถือตัวผู้บริหารเล่นน้ำกับพนักงานค่ะ นอกจากหน้าที่พ่อและสามีดีมากๆ น่ายกย่องเป็นตัวอย่างสำหรับไฮโซน็อตวิศรุตก็ยังมีบทบาทเจ้านายประธานบริษัทที่น่ารักมากๆค่ะ ใจดีเป็นกันเองกับพนักงานทุกคนแบบไม่ถือตัวเลย ทุกๆเทศกาลจะจัดงานที่บริษัททุกครั้ง ร่วมทำบุญ ร่วมสนุกสนานกับพนักงาน ล่าสุดสงกรานต์ปีนี้พ่อน็อตก็พาพนักงานเล่นน้ำชุ่มฉ่ำกันทุกคนค่ะ ถือสายยางไล่ฉีดใส่พนักงานกันแบบเป็นกันเองมากๆ จนได้รับคำชมสนั่นโซเชียลกันเลยทีเดียว แถมทุกคนยังอึ้งในความหล่อของพ่ออีกด้วยค่ะ